สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งทุกช่วงต้นเดือนกับรายการ แนะนำ สิบ เกมมือถือน่าเล่น ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก ตอนค่ำๆอากาศเย็น พอเริ่มเช้าอากาศก็จะเริ่มร้อน เผลอๆบางวันเนี่ยฝนตกเข้ามาอีกต่างหาก ยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าเพิ่งรีบหายไปไหนกัน รออยู่เล่นเกมไปด้วยกันยาวๆ ยิ่งเดือนที่แล้วเนี่ยโอ้โหเกมเดือดมาก แต่เดือนนี้เนี่ยถือว่ามาแบบชิลๆ แต่ยังไงเราก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์โผล่เกมใหม่เข้ามาอีกหรือเปล่า แล้วก็ต้องขอย้ำกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะนำเกม store ไทยมาแนะนำ แล้วก็เป็นเกมดาวน์โหลดเล่นฟรี และวันที่เปิดจริงในเกมที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยก็มีโอกาสจะเลื่อนได้ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามข่าวสารเกมที่ทุกคนรอคอยได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายคลิป อย่างไรก็ตามถ้าหากใครอยากจะรู้ว่าเดือนนี้จะมีเกมมือถือใหม่อะไรบ้าง ขอเชิญรับชมได้เลยครับ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและมาแรงที่สุดในตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องเปลืองไฟ ซี พี ยู ร้อน แบตเสื่อม สเปคเครื่องต่ำ เราสามารถเปิดเกมฟาร์มไอเทมทิ้งไว้ได้ยาวๆ ถึงแม้จะปิดเครื่องไป เกมที่เล่นไว้ก็คงอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ UgPhone ยังเปิดได้หลายจอ แถมมีให้ใช้งานได้หลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Android iOS พี ซี และบนเว็บไซต์ ทั้งหมดที่พูดมานี้จ่ายค่าบริการขั้นต่ำเพียง สิบ บาทต่อวัน สำหรับใครที่สนใจสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือจะเอาโค้ดไปใส่ในแอปเพื่อรับเพชรใช้ลดราคาได้ถึง ยี่สิบ บาทเลยทีเดียว เกมที่หนึ่ง MapleStory IDLE อาร์ พี จี เปิดประเดิมกันด้วย ไอ พี เกมในตำนานอย่าง Maple Story ที่คราวนี้กลับมาลงสนามอีกครั้งในฐานะเกม Idle จอแนวนอน จากคราวก่อนเนี่ยที่เคยเปิดมาในแนว Idle จอแนวตั้งไปแล้วอย่างตัวของ Maple Story R ช่วงแรกนับว่าเปิดตัวมาได้ดี แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยคนเล่นเริ่มแผ่วลงเรื่อยๆ สงสัยนัดนี้เขาคงอยากจะมาแก้มืออีกครั้ง โดยครั้งนี้จะมีการคงเอกลักษณ์ความเป็น Maple ไว้เยอะกว่าเดิม รูปแบบการเล่นคือทำ quest เก็บเลเวล ปล่อยบอทฟาร์มไอเทม ออกผจญภัยตะลุยด่าน มีบอสให้ท้าสู้ มี dungeon ให้ลง มีโหมด Arena พี วี พี ไว้โชว์พลังความเก่งกาจของตัวละคร แต่ต้องขอบอกก่อนว่าในเวอร์ชันนี้จะหาเงินจริงไม่ได้นะ เน้นเล่นชิลๆเพื่อความสนุก หรืออาจจะหาเงินได้ในช่วงแรกถ้าเกิดว่ามีการรี ไอ ดี ขาย ถ้าใครชื่นชอบความเป็นเมเปิลแต่ว่าไม่มีเวลามานั่งเล่นนั่งฟาร์ม อยากจะเข้าไปเล่นชิลๆ เกมนี้เนี่ยอาจจะตอบโจทย์คุณได้นะ เกมที่สอง Happy Hog Adventure หรือในชื่อภาษาไทยที่เราคุ้นเคยกันก็คือ Happy คนเลี้ยงหมู อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานของชาวไทยเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครเคยเล่นเวอร์ชันแรกๆตอนเกมมาอยู่ใน Facebook เนี่ย ถือว่าเราไม่เด็กแล้วนะ และตัวเกมอันใหม่นี้เนี่ยก็จะยังคงความคลาสสิกของเกมมือถือแนว farming ให้เราได้รับบทบาทเป็นเจ้าของฟาร์มหมูหลากหลายสายพันธุ์ รูปแบบการเล่นคือ เปิดฟาร์มเลี้ยงหมู ซื้อหมูมาเลี้ยง ดูแลหมูให้อาหารหมู จับน้องหมูไปผสมพันธุ์ พอเรานำน้องหมูที่มีพันธุ์หลากหลายเนี่ยมาผสมกันมันก็จะได้เป็นพันธุ์ใหม่ ความสนุกก็คือการลุ้นว่ามันจะได้เป็นตัวรูปร่างแบบไหน และแน่นอนว่าระบบสุดคลาสสิกอย่างการขโมยหมูของเพื่อนหรือว่าของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือระบบผจญภัย ให้เราสามารถเลือกจัดทีมน้องหมูของเราแล้วออกไปต่อสู้ตะลุยผจญภัยตามด่านได้ แน่นอนว่าพอมีระบบผจญภัยเนี่ยก็ต้องมีระบบอัปเกรดความเก่งน้องหมู มี dungeon บอสให้เราเนี่ยสามารถเอาน้องหมูไปลงไปปราบเพื่อหาของ ปิดท้ายกันด้วยระบบ Arena พี วี พี จัดทีมน้องหมูของเราออกไปต่อสู้กับทีมน้องหมูของฝ่ายตรงข้าม ก็จะมีการจัด rank กง ranking ในเกมอะไรก็ว่ากันไปตามสไตล์ Arena พี วี พี ถ้าใครอยากหวนรำลึกเกม Happy คนเลี้ยงหมู แต่ว่ามาในสไตล์กลิ่นใหม่ๆ ก็สามารถเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้ เกมที่สาม Overfield เกมแนว Action อาร์ พี จี ผสมกับความเป็น Adventure ผจญภัยสำรวจ map กันแบบเพลินๆ ภาพตัวละครสไตล์จิบิน่ารักน่ารัก แต่ว่า background เนี่ยจะเป็นภาพสามมิติกึ่งสมจริง สามารถเล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็เครื่อง พี ซี รูปแบบการเล่นหลักก็คือการทำ quest ตามที่เกมบอกในช่วงแรก ออกไปผจญภัยสำรวจตาม map ต่างๆ โดยตัวละครของเราจะเป็นเจ้าตุ๊กตาตัวน้อยเดินทางบนโลกจริง ที่ทุกอย่างจะดูใหญ่ไปหมด ยิ่งถ้าเกิดว่าเราไปซูมออกตอนดู map เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเหมือนเราอยู่ในตู้กระจก เป็นตู้ที่คนมาตกแต่งสวนเอาไว้ ระหว่างเดินทางสำรวจก็มีโอกาสจะได้ปะทะกับพวกศัตรูข้างทางด้วย นอกจากนี้ยังมีมินิเกมให้เล่น มีตารางบอกว่า map ที่เราสำรวจอยู่เนี่ยเราทำการสำรวจไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ มีกล่องของขวัญให้เราเก็บระหว่างทาง ทีนี้นอกจากการสำรวจเนี่ยก็จะมีตู้กาชาปองมาให้เรากดหาตัวละครมาเล่นมาใส่ไว้ในทีม ตามมาด้วยระบบอัปเกรดเพิ่มความเก่งตัวละคร ยิ่งเราสำรวจไปได้ไกลเท่าไหร่เนี่ยพวกศัตรูมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหยุดพักอัปเกรดตัวละครบ้าง และแน่นอนว่าต้องมี dungeon ทรัพยากรรายวันให้เราลง มีระบบทำอาหาร มีระบบ craft เครื่องแต่งกาย มีระบบแต่งเมืองแต่งบ้าน คือเรียกว่าเป็นเกมที่เล่นได้เพลินสุดๆ ใครกำลังมองหาเกมเล่นฆ่าเวลาเนี่ยจะเหมาะกับเกมนี้มากๆ แอบน่าเสียดายเหมือนกันที่เห็นเขาบอกว่าตัวของตัวเกมเนี้ยในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมีการปิดตัวลงไปแล้ว อันนี้เขาก็เลยนำมาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ global ให้เล่นกันทั่วโลก หวังว่าจะช่วยพยุงทำให้ตัวเกมเนี่ยมีชีวิตต่อไป เรื่อยๆได้ ผมว่าตัวเกมมันค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะ แต่ต้องมารอดูรอเล่นกันอีกทีตอนเปิดจริง เกมที่ สี่ Sword of Justice หลังจากรอบก่อนที่ผมได้สื่อสารข้อมูลผิดพลาดไป รอบนี้เขาบอกแล้วว่าเปิดจริงของแท้ โดยเกมนี้จะเป็นเกมแนว Action เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World ภาพ สาม มิติสไตล์หนังจีนกำลังภายใน กราฟิกสวยดูดี รูปแบบการเล่นคือเดิน quest ตามที่เกมบอก ซึ่งในแต่ละ quest เนี่ยก็จะมีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันไป บาง quest ให้เราไปตีมอน บาง quest ก็มีให้เราออกไปไล่ล่าขุมทรัพย์ บาง quest มีให้ไปสะสมไอเทมแฟชั่น ไปทำการตกปลา ไปทำการ craft ของ หรือว่าไปทำอาหารก็มี หรือแม้แต่กระทั่งไปเล่นมินิเกมคลายเครียดกับเพื่อนๆในเมืองก็ได้เช่นเดียวกัน เรียกว่ามันเป็นเกมที่มีความหลากหลายมากๆ ปิดท้ายด้วยระบบ End Game อย่างการ พี วี พี ลง dungeon สู้บอส และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเกมนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเล่นตัวละครได้ทั้งเพศชายเพศหญิง แถมมีอาชีพให้เลือกเล่นถึง หก อาชีพด้วยกัน ส่วนในด้านจุดเด่นของตัวเกม ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาขายเอาไว้ว่าเกมนี้ no pay to win ของที่ขายเนี่ยจะมีแค่พวก skin เพิ่มความสวยงาม จะไม่ได้มีการเพิ่ม skin บวกค่า status แถมเกมนี้เนี่ยเรายังไม่ต้องฟาร์มตลอดเวลาอีกด้วยนะ สามารถเน้นทำ quest อย่างเดียว ไปเสพเนื้อเรื่อง ไปเสพบรรยากาศของตัวเกม เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขามีการแปลภาษาไทยรองรับ ไม่ต้องมาทำการแบบปล่อยบอทฟาร์มมือ หรือว่าปล่อยบอทฟาร์ม auto สามารถไป enjoy กับเนื้อเรื่องแล้วก็รับตัว อี เอ็กซ์ พี ได้ จุดเด่นต่อมาของเกมนี้ก็คือแอคชั่นสุดมัน กด combo กันแบบกระจุยกระจาย มี คิว ที อี ระหว่างเล่นด้วยนะ ให้เราตื่นเต้น ปิดท้ายด้วยระบบ เอ ไอ ที่เขาเนี่ยจะมาวิเคราะห์การเล่นของเรา เขาก็จะมองว่าเราเนี่ยเหมาะกับการเล่นแบบไหน ใครเป็นสายเนื้อเรื่อง เอ ไอ ก็จะเสนอแค่เนื้อเรื่องมาให้เรา ใครเป็นสายแอคชั่นก็จะเสนอเน้นแอคชั่นมาให้เรา แต่ว่ามันก็ต้องเล่นไปสักพักก่อนนะ ให้เจ้าตัว เอ ไอ เนี่ยมันรู้นิสัยในการเล่นของเราก่อน เกมที่ ห้า Jetpack Joyride Racing เกมมือถือแนว Racing จาก ไอ พี เกมในสมัยเด็กของใครหลายๆคน เปลี่ยนจากเกมแนว platformer ตะลุยด่านมาเป็นแนวขับยานแข่งกันแบบนัวๆ ภาพยังคงสไตล์การ์ตูนแบบเดิม รูปแบบการเล่นเองก็เข้าใจได้ไม่ยาก เน้นการแข่งขันขับยานประลองความเร็วกับผู้เล่นคนอื่นๆ มีการจัดอันดับ rank มีการตกแต่งยานได้ มีโหมดเปิดห้องแข่งขันกันกับเพื่อนได้ด้วย ถ้าให้อ้างอิงจากประสบการณ์ในการเล่นจากเกมค่าย Halfbrick ในปัจจุบันเนี่ย ถึงแม้เขาจะมีให้เราเล่นฟรีก็จริงนะครับ แต่มันจะเหมือนมีการให้เล่นแบบไม่ได้สุดเท่าที่ควร อาจจะต้องมีการเติมหรือว่ามีการสมัครสมาชิกเพื่อมีการปลดล็อกระบบ แต่ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะแพงเกินไป ราคาเนี่ยถือว่าเป็นมิตรมากๆ ส่วนถ้าถามว่าสามารถเล่นฟรีได้ไหมก็ต้องขอตอบว่าได้ แต่อาจจะต้องน่าเบื่อนิดหน่อยเมื่อเทียบกับคนที่เขาสามารถเติมแล้วปลดแล้วไปไวกว่า อันนี้คืออ้างอิงจากประสบการณ์เล่นเกมค่ายนี้ในปัจจุบันนะ ยังไม่ได้มีการการันตีว่าเกมนี้จะทำแบบนั้นตามด้วย ส่วนเรื่องความสนุกเนี่ยมันการันตีได้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วล่ะ ค่ายเนี้ยเขาทำเกมออกมาได้ดีแล้วก็เพลินมากๆ สมัยก่อนเนี่ยเรานั่งเล่นนั่งกดกันเป็นวันๆเลย เอามาใช้ฆ่าเวลาว่างก็ดีด้วยเกมที่ หก Supremacy Warhammer โฟร์ตี้ เค เกมแนว อาร์ ที เอส วางแผนตั้งฐานทัพต่อสู้กันแบบเรียลไทม์ จาก ไอ พี บอร์ดเกมในตำนานที่มีคนเล่นกันล้นหลามทั่วโลกอย่าง Warhammer โฟร์ตี้ เค สามารถเล่นได้ทั้งในมือถือและเครื่อง พี ซี รูปแบบการเล่นคือ เราจะได้รับบทเป็นแม่ทัพคอยสั่งการพลทหารในกองรบของเรา และต้องคอยสั่งการการสร้างทัพเอาไว้ผลิตทรัพยากรคน หรือว่าผลิตทรัพยากรเครื่องยนต์เครื่องรบต่างๆ นอกจากนี้ก็จะมีการสร้างเมืองที่มีส่วนปัจจัยสำคัญต่อการผลิตทรัพยากร หลังจากเตรียมพร้อมทุกอย่างเนี่ยเราก็จะต้องค่อยๆส่งกองทัพของเราไปบุกฐานทัพของศัตรู โดยเกมนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากแนว อาร์ ที เอส ทั่วไปตรงที่ว่าเราจะได้ใช้เวลาในชีวิตจริงมีส่วนร่วมในเกมด้วย หมายความว่าต่อให้เราปิดเกมไปหรือว่าไปทำธุระอย่างอื่น เวลาเรากดสร้างฐานหรือว่ากดบุกศัตรูเอาไว้เนี่ยมันจะยังคงดำเนินการต่อให้ตลอด เช่นเดียวกันในฝั่งของศัตรูถ้าเกิดว่าเขามาบุกเรา ถ้าเราไม่ว่างหรือว่าเราไม่ได้อยู่ในเกมเพื่อเตรียมตัวรับมือเนี่ยเราก็จะพลาดท่าได้ แถมในเกมนี้เราไม่ได้ต่อสู้กับศัตรูแค่สองคนหรือว่า สามสี่ คนนะ ในการรันเกมในหนึ่งครั้งเนี่ยจะมีการให้คนมาเล่นรวมกันกว่า สามสิบ คนเผลอๆอาจจะมีมากกว่านั้นถ้าเกิดว่าเป็นช่วง prime time และแต่ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยจะมีคนมา join map มากน้อยแค่ไหน ถ้าใครเคยเล่นเกม Supremacy หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เนี่ยมันจะให้ feel แบบนั้นเลย คนที่จะเล่นเกมนี้ต้องชอบแนว อาร์ ที เอส มากๆ และต้องมีเวลาเหลือเฟือในการเล่นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเล่นจนติดแล้วเนี่ยขอบอกเลยว่ามันแทบจะเลิกเล่นไม่ได้กันเลยทีเดียว เกมที่ เจ็ด Cat วี เอส Cucumber เกมมือถือฝีมือคนไทยแนว Idle Tower Defense ช่วยน้องแมวสุดน่ารักต่อสู้กับเหล่ากวนแตงกวาตัวร้ายที่จะเข้ามายึดครองโลก งานภาพ สอง มิติสไตล์ตัวการ์ตูน size mini น่ารักน่ารัก สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย หรือจะเอาไว้เล่นฆ่าเวลารอรถประจำทาง หรือว่ารอเวลาว่างอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกัน รูปแบบการเล่นหลักๆของตัวเกมนี้ก็คือการไปสุ่มกาชาหาน้องแมว จากนั้นก็เอาน้องแมวเนี่ยมาต่อสู้ป้องกันฐานทัพจากเหล่าแตงกวา โดยความพิเศษในการป้องกันฐานทัพเนี่ยเราจะสามารถหมุนสล็อตได้ และถ้าเกิดว่าหน้าต่างมันไปตกที่ไหน เราก็จะต้องทำ action ตามหน้าต่างนั้นๆ เช่นถ้าหน้าต่างไปตกลงไปที่ได้แมว แล้วก็จะสามารถเรียกน้องแมวเนี่ยออกมาป้องกันได้ ถ้าตกไปที่หน้าต่าง skill มันก็จะมี skill มาให้เราเลือก คล้ายๆกับเป็นแนว roguelite ผสมอยู่ในนั้นด้วย เพื่อให้เราเนี่ยไม่เบื่อ แล้วก็มีความเป็น auto chess เป็นกิมมิคเล็กๆด้วยนะในนั้น อย่างเวลาที่เราได้แมวซ้ำกันเนี่ยเราสามารถนำมารวมกัน แล้วก็เกิดเป็นแมวใหม่ได้เพื่อยกระดับความเก่ง เน้นเล่นกันแบบชิลๆขำๆ สะสมน้องแมวไปเรื่อยๆ มีระบบไต่ rank ให้ดูเพิ่มความเก่ง มีการไต่ด่านไปจนกว่าจะไม่ไหว แต่ผมยังไม่ได้แน่ใจนะว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันจะมีระบบ พี วี พี หรือเปล่า เพราะส่วนมากเกมแนวนี้เนี่ยบางเจ้าก็มีระบบ พี วี พี นะ แต่ว่าบางเจ้าก็ไม่มี ถ้าใครชื่นชอบน้องแมวเป็นทุนเดิม หรือว่าชอบการ์ตูนแนวน่ารักน่ารักเนี่ยต้องมาลองเกมนี้ดูสักครั้งครับ แถมเป็นการสนับสนุนเกมฝีมือคนไทยด้วยนะ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ คิดว่าราคาแพ็คเติมเงินน่าจะไม่ได้แพงมาก เกมที่ แปด Bleach Soul Resonance เกมมือถือแนว Action อาร์ พี จี จาก ไอ พี การ์ตูนมังงะและอนิเมะในตำนานอย่าง Bleach เทพมรณะ ภาพสไตล์อนิเมะสามมิติคมชัดและสวยงาม ยิ่งเวลาตัวละครในเกมกดใช้ท่า ultimate นะ โอ้โห อย่างกับเราได้ไปนั่งดูอนิเมะเลย สานฝันวัยเด็กมากๆ ที่เราได้มานั่งเบียวบังไค ส่วนรูปแบบการเล่นของเกมนี้ก็คือ เปิดกาชาหาตัวละครที่ชอบ บางคนเน้นเล่นหาตัวเก่งตัว meta บางคนเน้นเล่นหาตัวละครที่เราเคยชอบเคยเบียวในวัยเด็ก หลังจากได้ตัวละครที่เราต้องการเนี่ยเราก็นำไปตะลุยด่านผ่านเนื้อเรื่อง ถ้าใครอยากจะรำลึกความหลังอนิเมะก็ไปอ่านกันได้ รู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยจะมีแปลไทยด้วยนะ ในหน้าเว็บไซต์ก็มีแปลไทยด้วยเหมือนกัน และนอกจากด่านปกติเนี่ยก็จะมีพวก dungeon ทรัพยากร dungeon สู้บอส มีการทำกิจกรรมรายวันต่างๆ พัฒนาตัวละครให้พัฒนาตัวละครให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆ หลักๆ คือมาเน้นเล่นเพื่อความย้อนหลังในอนิเมะมังงะที่เราชอบ ย้อนวัยอนิเมะที่เราชอบ สะสมตัวละครเล่นเกมกด skill combo ชิลๆมันๆ ไม่แน่ใจว่าเกมนี้เนี่ยมันจะรี ไอ ดี ง่ายหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่ามันรี ไอ ดี ง่ายเนี่ยก็สามารถที่จะหาเงินกับเกมนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันรี ไอ ดี ยาก หรือว่าไม่จำเป็นต้องรี ไอ ดี เนี่ยแล้วก็มาเน้นเล่นเสพความสนุกกันอย่างเดียว ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปกดลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ลงทะเบียนด้านล่างในคำอธิบายคลิป เกมที่ เก้า Girl Frontline Fire Control เกมมือถือแนว Third Person Shooter หรือถ้าในภาษาไทยเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าเกมยิงมุมมองบุคคลที่ สาม ภาพ สาม มิติสไตล์อนิเมะ มาจาก ไอ พี เกมกาชาที่อยู่มาอย่างยาวนานอย่าง Girl Frontline ภาคแรกที่เป็นต้นฉบับเนี่ยตัวเกมก็ยังคงเปิดอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนรูปแบบการเล่นหลักๆของภาคนี้เนี่ยจะเป็นการยิงสู้คนอื่นแบบออนไลน์ล้วนๆ แต่จะมีการแบ่งออกเป็นหลายหมวด หมวดแรกก็คือโหมด Team Competition ห้า วี เอส ห้า คือโหมดที่เราจะต้องเข้าไปต่อสู้ยิงกันกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเพื่อเก็บแต้ม พอหมดเวลาเนี่ยใครชนะก็จะได้แต้มเยอะสุดแล้วก็ได้รับชัยชนะไป เป็นโหมดที่เล่นง่ายๆ เน้นยิงกันอย่างเดียว ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรมากมาย โหมดต่อมาก็คือโหมดคล้ายๆกับแนว MOBA ตรงตามชื่อเลยก็คือโหมดเนี้ยมันจะเล่นแบบ MOBA เกือบเป๊ะๆ แค่เปลี่ยนจากมุมมองด้านบนเป็นมุมมอง ที พี เอส ใครสามารถทำลายป้อมหลักของศัตรูได้ก็ชนะไป และโหมดต่อมาก็คือโหมด Control Point หรือเรียกสั้นๆว่าโหมดยึดจุด แข่งกันต่อสู้เพื่อไปเก็บแต้มในจุดตามที่เกมกำหนดเอาไว้ แล้วมาสรุปแต้มอีกทีช่วงท้ายเกม ใครได้แต้มยึดจุดเยอะก็จะได้ชนะไป ปิดท้ายด้วยโหมด Escort เป็นโหมดที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องปล่อยหุ่นยนต์ออกมาดันกำแพง ถ้าหากหุ่นยนต์ของใครดันกำแพงไปถึงเป้าหมายเสร็จก่อนก็จะได้รับชัยชนะ แน่นอนว่าระหว่างทางเนี่ยเราจะสามารถไปขัดขวางผู้เล่นคนอื่นได้ จุดเด่นของเกมนี้เลยที่ผมมองว่ามันโคตรจะดีมากๆสำหรับคนที่ไม่เก่งเกมแนวยิง ก็คือในเกมเนี่ยเขาจะมีให้เปิดระบบ auto aim ด้วย หรือใครถนัดแบบยิงเองก็เปิดไปปิดได้ พูดง่ายๆมันคือระบบเล็งยิงอัตโนมัติเวลาเจอศัตรูในหน้าจอนั่นแหละ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือไม่ต้องเปิดกาชาหาตัวละคร เราสามารถสะสมเงินในเกมไปเลือกซื้อตัวละครได้เลย หรือถ้าหากใครรีบไม่อยากเก็บสะสมแล้วอยากเล่นตัวใหม่ไปเลยเนี่ยก็สามารถจ่ายเพื่อซื้อได้ ส่วนพวกระบบกาชาที่มันเป็นเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นพวกกาชา skin เสริมความสวยความหล่อ และเกมนี้เนี่ยเรายิ่งเล่นตัวซ้ำมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งปลดความเก่งไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะแนะนำก็คือให้แนะนำมาเล่นเป็นตัวซ้ำตัวที่เราชอบไปเลย มันจะได้ปลดปลดไปเรื่อยๆ แล้วพอตันเราค่อยไปเล่นตัวใหม่ ถ้าเราเล่นกระจายเนี่ยตัวมันจะไม่เก่งสักทีนะครับ เกมที่ สิบ Gunfight King เกมมือถือแนว เอฟ พี เอส หรือในภาษาไทยบ้านเราเขาจะเรียกว่าเกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ภาพสามมิติสุดคลาสสิก เห็นแล้วนึกถึงเกม ซี เอส โก เมื่อสมัยร้านเกมยังนิยม รูปแบบการเล่นคือไม่มีอะไรมากเลย เข้ามาปุ๊บเจอบทสอนเล่น พอจบบทสอนเล่นปั๊บก็คือสามารถเข้าไปเล่นในโหมดที่เราต้องการได้ โดยในเกมเนี่ยหลักๆจะมี สาม โหมด อันแรกจะเป็นโหมดทีม Deathmatch สู้กันมันๆเดือดๆกับคนจริง แบ่งทีม ห้า คน สอง ทีม หรือพูดง่ายๆก็คือ ห้า วี เอส ห้า โดยเป้าหมายหลักเนี่ยก็คือการกำจัดศัตรูให้ได้เยอะที่สุด พอหมดเวลาก็ต้องมานับแต้มกัน ใครมีแต้มเยอะก็ชนะไป ส่วนโหมดต่อมาจะต้องอาศัยความร่วมมือกับเพื่อนในทีมหน่อย เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายในการเล่น ฝ่ายแรกเนี่ยจะเป็นฝ่ายกู้ระเบิด ส่วนฝ่ายสองก็คือฝ่ายติดตั้งระเบิด เล่นกันแบบ ห้า วี เอส ห้า สู้กับคนจริงๆเหมือนเดิม มันจะมีการสลับฝั่งการเล่นนะ ก็คือ ห้า วี เอส ห้า ใช่ไหม มันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เริ่มต้นมาเนี่ยฝั่งซ้ายอาจจะได้เป็นฝ่ายกู้ ฝั่งขวาอาจจะได้เป็นฝ่ายติดตั้ง พอตาถัดไปเนี่ยมันก็จะสลับกัน ฝั่งซ้ายจะเป็นฝ่ายติดตั้ง ฝั่งขวาเป็นฝ่ายกู้ มันก็จะเล่นกันแบบเนี้ย แล้วพอเล่นกันจนครบปุ๊บ ก็จะมีการนับตรงนับแต้ม ใครได้แต้มสูงก็จะชนะไป ส่วนโหมดสุดท้ายเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ เป็นโหมดสู้กับบอทเป็นโหมดออฟไลน์ เอาไว้เข้าไปฝึกซ้อม เอาไว้เข้าไปแบบฝึก aim ฝึกเล็งยิง ฝึกความแม่นยำ เอาไปเล่นกับบอท ไปสู้กับบอท เหมาะกับคนที่ยังไม่คล่องตัวในการเล่นเกม เอฟ พี เอส เพราะว่าเกมนี้มันจะไม่มีระบบ auto aim เหมือนกับเกมข้างบนที่เราพูดถึงมา จุดเด่นหลักๆของเกมนี้ก็คือเราสามารถสร้างเล่นห้องเล่นกับเพื่อนได้ ไม่ต้องไปนั่งวัดดวง แล้วก็ไม่ต้องมานั่งกดพร้อมกันกับเพื่อน สามารถ create ห้องแล้วก็ไปนั่งเล่นพร้อมกันได้เลย เล่นกันแบบชิลๆในช่วงวันหยุดหรือว่าในช่วงเวลาว่างก็ได้ ต่อมาจะเป็นช่วงแถมนะครับ เป็นช่วงเกมแถมพิเศษใส่ไข่ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ผมจะมาแนะนำเกมที่ไม่ได้อยู่ใน list แล้วก็ไม่ได้เปิดใน store ไทย อารมณ์แบบพวกเกมที่ไม่อยู่ใน store ไทยบ้าง ไม่ได้อยู่ในมือถือบ้าง หรือว่าเปิดมาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้แนะนำไปในช่วงต้นเดือนที่แล้วบ้าง ที่ผมสนใจก็จะมาแนะนำในโหมดนี้ แต่ว่าจะไม่ได้เจาะรายละเอียดลึกมากมายนะ เกมแรกก็คือเกม Aion สอง เล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็เครื่อง พี ซี เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ มีระบบ Semi Auto สามารถเล่นหาเงินจริงได้ แต่ว่าเกมนี้จะไม่ได้อยู่ใน store ไทย จะอยู่ใน store ไต้หวัน แต่ว่าเราสามารถมุดเข้าไปเล่นได้ง่ายๆไม่มีการตรวจเข้มข้นมาก โดยตัวเกม Aion สอง เนี่ยจะเปิดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้จะมี สอง เซิร์ฟ ก็คือเซิร์ฟเกาหลีกับเซิร์ฟไต้หวัน ถ้าเป็นเกาหลีเนี่ยจะเข้ายาก ถ้าเป็นไต้หวันเนี่ยจะเข้าง่าย แนะนำให้ไปเล่นเซิร์ฟไต้หวันซะมากกว่า ส่วนรู้สึกว่าจะเปิด global ประมาณอีกปีหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด เกมแถมต่อมาก็คือเกม Where Winds Meet เกมนี้เป็นเกมที่ไม่มีในมือถือ เปิดให้เล่นเฉพาะเครื่อง พี ซี แล้วก็ PlayStation ไฟว์ เปิดจริงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ เป็นเกมแนว Action Open World สไตล์จอมยุทธจีน ภาพสวยมากๆ เป็นเกมที่เหล่าแฟนๆจอมยุทธจีนเนี่ยรอคอยเพราะว่าแอคชั่นมันดีด้วย ภาพสวยด้วย ระบบมันก็น่าสนใจด้วย เกมต่อมาจะเป็นเกม Legend of Emir เป็นเกมที่เปิดจริงเมื่อปลายเดือนที่แล้ว ผมไม่ได้หยิบมาแนะนำเพราะว่าไม่ได้อยู่ในช่วงต้นเดือนเนาะ เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ มี auto มี เอ็น เอฟ ที มีคริปโต เป็นเกมจากค่ายของ WeMade ที่เราคุ้นเคยกันดีจากเกม Night Crow หรือว่าเกม เมีย โฟร์ เกมนี้เนี่ยมีการจ้างคนดังมาเล่นเยอะ ทำให้กระแสบ้านเราเนี่ยค่อนข้างฮือฮา แล้วก็มีตลาดซื้อขายกันอยู่พอสมควร สามารถนำไอเทมที่เราดับมาได้เนี่ยไปตั้งขายในตลาดกลาง เอ็น เอฟ ที ได้ แต่ผมยังไม่ได้เจาะลึกเงื่อนไขนะว่ามันต้องทำอะไรยังไง ถ้าหากเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลเนี่ยลองค้นหาชื่อแล้วก็ค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองไปก่อนนะ และเกมสุดท้ายเกมแถมพิเศษใส่ไข่ก็คือเกม Slap 'em Up เป็นเกมที่เพิ่งเปิดให้เล่นใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่เลย แต่การเปิดเล่นใหม่สดร้อนๆเนี่ยก็คือมันเคยเปิดตัวของ Early Access มาก่อนนะ ซึ่งโดยตัว Early Access กับตัวเปิดจริงเนี่ยเอาจริงๆมันก็เหมือนไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น แค่ตัวเกมตอนเปิดจริงหรือว่าตอนเกมเปิดเต็มเนี่ยมันแจกของเยอะ ซึ่งตอนเนี้ยวันนี้วันที่ผมอัดคลิปเลยเนี่ยก็เปิดจริงแล้ว เป็นเกมที่ไม่ต้องคิดมากอะไรเลยครับ เป็นเกมเล่นไพ่สลาฟ ใครเคยเล่นไพ่สลาฟมาเป็นเกมสลาฟใน Facebook อาจจะคุ้นเคยกันดีเนาะ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยไพ่หมดมือก่อนเป็นคนแรก ใครหมดมือก่อนก็จะได้เป็นคิง ใครหมดมือรองลงมาก็จะได้เป็น queen หมดมือรองลงมาก็จะเป็น people ประชาชน แล้วก็หมดมือคนสุดท้ายจะเป็น slave หรือว่า slave ก็ได้ มีเป็นภาพมิติแบบการ์ตูน มีภาคไทย มีภาษาไทย เล่นเพลินๆใช้เวลาไม่นานนะครับ จุดประสงค์หลักๆที่เขาอยากจะเปิดให้เล่นเกมเนี้ยที่ผมคิดเอาเองด้วยนะ ก็คือเน้นมาทำกิจกรรมรายวัน ทำกิจกรรมรายวันเก็บสะสมเพชร แล้วก็ไปเปิดกาชาตัวละครสะสมแค่นี้เลย ไม่ได้มีความเครียดแบบโอ้โหต้องไต่แรงเพื่อติดอันดับอะไรยุ่งยากมากมาย เป็นการเล่นเพื่อความสนุก เล่นเพื่อฆ่าเวลาล้วนๆ เล่นเพื่อเก็บสะสมตัวละครที่เขาอัปเดตเข้ามาในเกมนี้นั่นเอง หรือถ้าใครแบบโอ้โหถูกใจมากๆเลยตัวนี้อัปเดตใหม่มาไม่อยากจะเก็บสะสมละ สามารถแบบว่าซื้อเพชรแล้วก็ไปเปิดกาชาหมุนมาได้เลย มันเป็นเกมที่ชิลๆ ไม่ต้องคิดมาก เป็นเกมที่ไม่ต้องแบบนั่งทำกิจรายวันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่ต้องมาแข่งขัน ไม่ต้องมาคิดมากว่าเราจะไม่ติดอันดับหรือเปล่า เราจะได้ของรางวัลน้อยหรือเปล่า ทุกคนได้ของรางวัลเท่ากันก็คือได้ของรางวัลจาก quest แนะนำเลยเกมนี้เป็นของคนไทยด้วยนะ ไม่รู้ว่าบอกไปหรือยัง และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับ สิบ เกมมือถือน่าเล่นประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า คิดเห็นอย่างไร ชอบไม่ชอบตรงไหน สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายได้เลยนะครับ หรือถ้าใครยังมีเกมอื่นๆที่อยากจะมาป้ายยาอีก ก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์ป้ายยาเพื่อนๆได้ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปพักก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ